ผมต้องขอโทษป้าอีกครั้งนึงนะครับ น้องไอ้ พี่ขอโทษนะ นี่ พี่เอาแจ่วลาวมาฝาก
แล้วตอนนี้เหลือของใครอีกลูกของโอรานให้เขาหรือยัง
ใช้ครบทุกคนแล้วนะแม่
คงจะไม่ได้ติดหนี้ใครเข้าไปทั่วอีกแล้วนะ ได้ข่าวว่าคืนเงินเพื่อนฉันไปหมดแล้วนี่ที่โรงงานอะ
แนนแม็ก ตอนเนี้ยจั๊กบุ๋มอ่ะเขาไม่เหมือนคนเดิมแล้วนะ เฮ้ยนี่ ปลาร้าแซ่บปลดหนี้เนี่ยอร่อยนะ ลองเปิดใจหน่อย คนเราอะเคยผิดพลาดอะเขาแก้ไขอยู่